อืม
จำความฝันได้ตั้งแต่วันที่ที่ผ่านมา
โอ้วันศีลว่าคั่นน่ะ
พี่น้องฟังไปทุกผู้ทุกคน
หยอดจวดจ้าดโค้งสุดท้ายติ
ว่าหันหาแปดว่าเป็นแขน
งวดว่าหันห้าแปด
อืม
แม่บ้านถือกันเลยคือเทียบ
ตึ้ม เออ
แม่บ้านบ่เคยเสือกับเสือ ถือกันเลย แม่บ้านว่าไงล่ะ
เป็นจังได๋งวดว่าหันพ่อคือฝันว่าไดล่ะ
งวดงวดนี้ก็บอกแล้ว
บอกใครบอกแม่บ้าน
แม่น
นวลไปแม่บ้านไปเอาไป
เพราะเราทุ่มหนักแล้วติ
โอ้โถ
ไอ้ยา
วังหันได้ทั้งลอตเตอรี่พี่น้อง ได้ทั้งส่วนต่างเพิ่นว่า
อืม
ป้าโต้บ่ธรรมดา
จังว่าเป็น ตาไปเปียกเป็นเงียบด้วยไปมันขึ้นไปไต่กับปูไม่เห็นแล้ว
โอ้
ว่าน้องของจะตื่นแล้วออกมา
โอ้
เมีย
ออกมาเนี่ย
ยน้ำ
เมียถือเลขแล้วใส่ง่ายเลยบัดนี้ติ
น้ำ
ไปซ้ายไปแท้ไปได้แท้มันไปได้กับปูก็ขึ้นพึ่งนอนขึ้น
น้ำ หาอ้อมบ้านอ้อมขีบอยู่พอขับไปทางใดสิดิ
มาหาจุดโดนเนาะ
อ่า
วนหาอยู่
โอ้ยก็อยู่เฮียนแหละแต่ว่า โดยมากผมจะบ่ใครอยู่หน้าบ้าน
อ
ครับ
อยู่หลังบ้าน
ืม อ่า
อืม ส่วนหลายสิอยู่หลังบ้าน
แม่น
ถ้ามาหาอยู่ต้องใส่เสียงจักหน่อยมาพ่อ
กัน คันมาหน้านี่คือเห็นรถคันบ่เห็นรถก็คือบ่เห็นเลย
อ่า บ่เห็นคนเลย
อืม
สุดต้องหมดไปเลยก็ว่ามานอนเอา
นั่นเราเป็นบ่บ่บ่ฟังดูพอมานอนเอาเป็นจังได
อันที่ต้องงวดตอนนั้น
อ่ะ
คือคือมานอนแบบ ก็คือว่าอัน ไปส่งมันนี่ล่ะ เฮียนผู้ตายเฮียนอันเฮียนที่ผ่านมาเนี่ยล่ะ
อ่ะ โอ้ยเข้าบ้านบ่ได้ ให้วันวันดู
อืม ก็เลยไปส่งแล้ว ก็เลยกลับขึ้นมาหน้า
ครับผม
อืมอืม
กลับขึ้นมาเฮียนเจ้าของนี่เฮียนข่อย
เออหมองพุ่มเพิ่นอยู่นี่จอมปลวกนี่
อืม อืมอืมอืม
เออมาบัดเดี๋ยวเลย มี ได้มีเงินแล้ว
อืม
มานอนท่าซะนี่
โอ้โ
โอ
อืม้
ถ
ตาเปีย
อ่า
ไอ้ยา
เออ เออ
อ่าปางสร้างอยู่ว่าเตีย
เว้ยเรียกบอกไปคักเลยทำไม มันน่า
โอ
เอาปันจังสี่ที่สาม
เก้ลียด
เออ
ตัวแตก
นี่แหละก็เจ้าพ่อว่าอยากกันแก้ความฝันให้ฟัง
อื
<laughs>
ม
เออ
อ้าว
เออมันนี่ก็เลยบ่
อ่ะ
ไปยุ่งเกี่ยวเขาดอก
เออเออ
เออ
อืมอืมอืม
เออ
ก็เลยมาทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านเจ้าของ
อื
เออ
ม
มีความฝันหน่อยจี
อืม
มีความฝัน
อืม
มันนี่ก็เลย ไม่ กินหน้ามา ทางนี้ละ
อืม
อ่ะ
เลยจังเลยมาทั้งทั้งหลังเลยนะ
อ่า
อ่ะ
อืม
มากำ
เออ
เออ
กลับปั๊บเลยสิ
เนี่ยกำป้า
ห้องกากเด้
มีไง
เออ
เออ
เกิดได้
จำปุ๊บเลยจี
เกิดได้ไม่มากก็บ่เคยเห็นของใหญ่ปานนี้ว่า <laughs>
เออ
เออ
ก็ก็นั่นล่ะก็เลย
เออ
ตีให้ว่า
เออ
สี่หนึ่งห้า
อ่า
อ่า
เอาสุดตองวัดได้พี่น้อง
อ่าอ่าครับผมสุด
เท่านั้นเหรอ ต้องงวดเด่น
อ่าครับสุดตรงวัดที่ผ่านไปเนาะครับเนาะ
อ่า อืม
พอคำให้มา สี่หนึ่งห้า
อ่า
เออ
เม็ดเดียว
แม่น
เอาบาทนี้มาไม่ไม่ผัดผัด
เออ
มาไม่ไม่หมาดหมาด
เอ่อหมัดหมัด
อ่า
เมื่อคืนนี้
ชิ้นที่ผ่านมา
อ่า
อืมวันพระอืม
บ่ต้องแปลยาก
ทุกวันทุกวันนี่ บ่ได้เอาเขา ในสมองเลย
นี่ส โอ้โห
เอ อ
เอาเขาในสมองวันเดียว
เออ
เออ
จังซี่
อืม
เดี๋ยวพอ
ก็คือยังเงิน
เป็นเด็กเป็นเด็ก
ไปบ้าน
เออ
เออ
ไปบ้านเก่าอีกดิ
ไปบ้านเก่า
โอ
โอ้
้
ไปบ้านเก่าบัดนี้ก็ มียายอันหนึ่ง
อ่ะ
คือคือเป็นคนขายเลขเนี่ยละ
โอ้
โอ้
อืม
อืมอืม
อ่าอ่า
เป็นเจ้ามือเลขนี่ละ
อ่า
เอออืม
เออแม่น
เออ
อ่า
ยายยาย ขอซื้อเลขเนี่ยว่าซั่น
โอ้โห
เออ
ซื้อตัวไหนเนี่ย
เออ
มามาเอาเอาปากกามาสิเขียนบอก
เอ้ยเอาตัวไหนสิ
มี
เอาปากกามาเขียนบอก
เดี๋ยว
โอ้โหนี่
เออโอ้คน
กันไว้
เออบอกกันนี่
เออ
เก้าห้า
อืม
อืม
กับ แปดสี่
อืม
โอ้
กับห้าสี่
โอ
อืม
อื้ ม
อืม
เออ
สามปองสามปอง
เออโอ้ยเฝ้าดูยาย
อืม
ปวดไทยมาสนุก
เออ
อ่า
เอา เอาว่างมาหาเดี๋ยวไปไทยก่อนนั่นจะมาเอา
เออ
ไปไป ไปไทยก็ นั่งลง
อืม
มันบ่แม่นอัน ขี่เป็นนั่นเฮาธรรมดา
อ่ะ
เออ
อืมอืม
โอ้
เป็นพยาธิ
โอ
โอ้้
เป็นพยาธิออก
พยาธิออกจากท้อง
เต็มเลย
อืมอืม
อืม
เต็มเลย
ออกจากดากเต็ม
อ
โอ
ขาน้ำห้ยัง
ืม เออ
อืม
ป้าโทษป้าโทษ
อืม
ขอโทษผู้กินเขาฟังเขา
เออ
บัดนี้ก็ พ่อ คายสุดออกมา
เออ
อืม
ย่ายแม่ของแม่
เออ
โอ้
สิ สิมาเอาผมไป เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
โอ
อืม้
โอ้ย ผมบ่ไปน้ำดอกกันย้ายไปซะ
เออ
ผมบ่ไปดอกก็เลย บัดนี้เราก็เลย เลยไปผมก็เลยกลับขึ้นมา
เออ
กลับขึ้นมากับ มาเฮียนเจ้าของ
โอ้กลับมาเห็นของคือเก่า
อีท่าไหลบ้วน ลำเมื่อลำเมื่ออีหยังบนเมียยัน <laughs> จังไดบ่ตื่นเลยว่านี่
โอ
เออ
ว่า
้
นี่ล่ะ ตบแค่นี้ล่ะ
โอ้
อืม
เขียนเลขไปแล้ว
ไปสั่งเลขเขาไว้แล้ว
แมน
อืม
ไปไปสั่งซื้อเลขไปแล้ว
แล้วเพิ่นเขียนให้เรียบร้อยแล้วใส่ถุงเรียบร้อยเลยใส่ถุงแล้วก็จังว่าไป
อืม โอ้
ฉี่นั่น
เออ
เฝ้าไปฉี่ฉี่สิแตกกันเนาะ
อื
เออ
ม
เออ
ไปฉี่ว่าซั่นกันแล้ว หามองที่เขาก็บ่มี
โอ
อืม้
อืม
ห้องน้ำอีหยังเอา นี่แหละเอาต้นไม้อ้อมมันนี่แหม
เออ
อืม ไม่ฝันอ่ะ
ได้โดดได้โดดข้ามเข้าไป
อืม
โดดข้ามเข้าไปแล้ว แนวมุ้งก็บ่มี
สร้างสร้างตัวใดก็พอสร้างสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
แม่น แปดสี่
แปดสี่
แม่น กับห้าสี่
ห้าสี่พี่น้อง เอฟ ซี อุ้ยจังเป็นจัง
นี่บ่ได้ตีห้อมบ่ได้ตีอิหยังเลย
อ่า
เห็นเป็นโตเลย
เป็นเป็นโตที่ไปซื้อไปหยังมาเลย
อ่า
อืม
จาก คนอยู่บ้านคนละคือยังเป็นคนขายเหล็กขาย
อ่าอ่าอ่า
นั่นนี่ล่ะ
อืมอืมอืม ซื้อไปแล้ว
คือ เออ
อืม
คือ
สามตัวเดี๋ยวเลยจี
แมน
สามปองสามชุดเลยพี่น้องเด้อ
อืม
แมน
อ่า บ่ต้อง อะไรมากมาย
อ๋อ
แต่อันก้อนๆเนี่ยว่า ที่หนึ่งหาหนึ่งนี่ก็
อ่า
เป็นยังไงพอสี่หนึ่งหาหนึ่ง
อันตีเอาซื่อๆ
เอากระซี่หนึ่งหาคือเขา
บ่บ่มั่นใจบ่บ่เห็นตัวคือคือ
ตัวนี้
อ่า
มันหัน
อันนี้เขียนเห็นเป่งๆเลย
อืม
โอ้ยเขียนใส่กระดาษ
โอ้โธ่
อืม
คุณเดียว
เขียนใส่กระดาษเลย
อืม
แมน
เอา
อืม
ยกไปเบิ้งพี่น้อง
อ่า
เอาพอบัดนี้
เอา
อืม
อืมนี่ของแท้
อ่าของแท้ของแท้ครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม
เขาก็เขาโดนก็โดนเด
อืม เออ้
อพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่า
<laughs> เรื่องไหนความฝันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
อ่า
เอาจะมีห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็ห้าสี่หนึ่งนี่ชุดต้องวัดพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
โอ้สุดท้ายหยอดังปัดพี่น้อง
อืม
เอฟซี
เออ
เก้าห้าแปดสี่ห้าสี่
อืม
อ่า
โอ
สี่ไปแล้วในความฝันนะ
้
อ่า
มีตัวไรหยุ่ม
สั่งไว้แล้วพี่
อืม
อืม
น้องลง
นะ
แต่
ไว้แล้ว
บ่พื้นมั่นใจ
ฮะ
งวด โค้งสุดท้าย
โอ้มันใจ
อ่าชุด
มันมั่นใจเลยมั่นใจเลยจี
ตัวนี้ เก้าห้าแปดสี่ห้าสี่นี่
แม่น ก้อน เป็นโตเลยมันเขียนให้เป็นโต้
โอ
โอ้ครับผมอืม
เลย
เราจะเป็นตียากจี
เออ
แม่น
อืม
เพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลย
แม่น
อืม
ไอ้ยา เก้าห้าแปดสี่ห้าสี่อันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านนี้ด้วยเนาะ
อืม อืม
อ่า
อืม
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
ดูรูปแบบแนวทางพ่อค่ำ
ที่ไปที่มาอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ผมเก้าห้าแปดสี่ห้าสี่นะครับ เอฟ ซี ครับ
ซากันจนจนหรือว่าเราพี่น้อง
อืม อ่า
เอฟ ซี พ่อคำถือเล่พ่อคำถือเล่อีกแล้ว
อ่า อันนี้บ่แม่นว่าพอค่ำเห็นนะครับเด้อ
อ่า
พอค่ำกับบ่เห็นความฝันของเพิ่น
อ่า
เพิ่นก็บ่ได้เดียวเบิ่งซ้ำ
อ่า
อืม
เอา โศกโศกมันมันลำลำได้รวยครับ เอฟ ซี ครับผม
โชคสุขเลยเลยลำลำมาเรื่อยเด้อพี่น้องป้องไปชาวประเทศ
ถือใจ เออ ครับผมอ่า
นั่นเด้อ
ถือใจผู้บางคนแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมมีอะไรโยนยำมันอยู่นี่ละอ่า
แต่มันผมมักซื้อเรียกผมก็จะ
เออ
อ่า
ยัง บ่มีแนวขายขายหมดเมียหมดละสู้
เอ้ยยา
โอ้โห
ขายฮอดแม่ซื้อเลยคันมันมักดีติ
เออ เออ เออ
ขายเมียซื้อเลยเจ้
มักครับวันนั้นเลยเลขสามหางตัวนี้
โอ
โอ้้ครับผมอืม
อืม